สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเรามีความข้องใจสงสัยเกี่ยวกับ วงจรนะครับชาร์จแล้วก็แสงสว่างนะครับของนี่เลยนะครับเวฟหนึ่งสองห้านะครับทุกท่านนะก็ มีพี่น้องนะครับมีความเข้าใจว่าสายสีแดงนะครับสายสีแดงมันก็คือ ไฟนะครับไปเลี้ยงแผ่นชาร์จใช่ไหมนะครับอันนี้ผมจะตอบอ่าคอมเมนต์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจนะครับถึงหลักการทำงานสายไหนเป็นสายอะไรนะครับมันทำหน้าที่อะไรนะครับของวงจรชาร์จแล้วก็วงจรแสงสว่างของ Honda Wave อ่าหนึ่งสองห้านะครับที่มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับอยู่กับฝั่งของแผ่นชาร์จนะครับแผ่นชาร์จก็จะมีสายไฟอยู่สี่เส้นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับทีนี้เราจะไปเริ่มไล่วงจรนะครับกันที่ ฝั่งซ้ายของตัวรถนั่นก็คือนะครับเราจะไปพูดถึงนะครับมัดไฟฟินคอยนะครับไล่ย้อนกลับมาหาแผ่นชาร์จนะครับเวลาที่เราวัดไฟเราจะต้องทำการไล่วัดจาก โน่นเลยนะครับมัดไฟหรือว่าฟินคอยนะครับมัดไฟมันเป็นอย่างไรนะครับมัดไฟมันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านในแต่ละรถในแต่ละรุ่นแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้ออาจจะออกแบบมาไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้เขาเรียกว่าสับสับช่างนะปัจจุบันนี้เขาเรียกว่ามัดไฟนะครับแต่ชื่อจริงๆก็ฟินคอยนะครับทุกท่านนะอ่าเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับฟินคอยนะครับทุกท่านนะเอาทีนี้เราไปกันที่ฝั่งซ้ายของตัวรถกันโลดเด้อ ทีนี้นะครับเราก็มาที่ฝั่งซ้ายของเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ คันนี้กันนะครับทุกท่านนะ ในชุดฟินคอยหรือว่ามัดไฟผมก็ไม่เข้าใจนะจากคำถามที่ถามเข้ามาเขาบอกว่ามีสายไฟสี่เส้นเอสายไฟสี่เส้นนั้นผมน่าผมคิดว่าน่าจะเป็นสายไฟที่ อ่าแผ่นชาร์จมากกว่านะครับอ่าน่าจะเป็นสายไฟที่แผ่นชาร์จมากกว่านะสี่เส้นนะครับแต่ตรงนี้นะครับสายไฟมันจะมีอยู่สองชุดนะครับอยู่ที่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ มันจะมีสายไฟสองชุดชุดแรกนะครับอ่าชุดแรกตัวนี้ตัวที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้ก็คือ สายไฟนะครับของไฟเกียร์นั่นเองนะครับก็ไม่ใช่ว่าสายไฟหรอกนะครับตรงนี้เป็นสายกาวของไฟเกียร์นั่นเองนะโดยปกตินะครับอ่าเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟ นะครับไฟบวกจะวิ่งไปรอที่ขั้วหลอดไฟเกียร์นะครับเปิดสวิตช์ปั๊บไฟมันไปรอที่ขั้วไฟเกียร์แล้ว พอเราเข้าเกียร์ปั๊บ พอเราเข้าเกียร์ปั๊บนะครับทุกท่านนะ ตัวเกียร์หรือว่าตัวกระปุกเกียร์มันก็จะต่อวงจรกาวนั่นเองนั่นหมายความว่าสายไฟที่ทุกท่านได้เห็นแจ็คนี้นะครับอ่าที่เราเข้าใจว่าเป็นสายไฟเกียร์มันก็คือสายกาวนั่นเองมันจะต่อกาวแต่ละหลอดลงไปนะครับอ่าเป็นการต่อวงจรกาวของแต่ละเกียร์ก็แล้วกันนะครับอ่าตรงนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจตามนี้เด้อ นะครับ ทีนี้เรามากันที่สายไฟตรงนี้สามเส้นตรงนี้นะครับสายไฟนะครับเห็นไหมมันจะแยกกันอยู่สองชุดนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้มันจะขึ้นมาจากฟินคอยหรือว่ามัดไฟ นะครับ สายไฟที่ขึ้นจากฟินคอยหรือว่ามัดไฟนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยสายสีน้ำเงินเหลืองนะครับอันนี้สายมันขาดก็เลยตัดมาต่อเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเหลืองก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับน้ำเงินเหลืองนะครับทุกท่านนี่น้ำเงินเหลืองนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำเงินเหลืองก็คือสาย pressure coil นะครับ pressure coil นี่แหละถ้ารถสตาร์ทไม่ติดก็คือเรื่องของ pressure coil นะครับทุกท่านนะ pressure coil มันไม่อ่านรอบจุดระเบิดนะครับอ่านช้าอ่านเร็วเกินนะครับอ่าตรงนี้ติดยากหรือว่าติดแล้วเร่งไม่ขึ้นก็ขึ้นอยู่กับ pressure coil ด้วยนะครับ pressure coil นะครับจะมีค่าโอห์มอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับทุกท่านนะอ่าก็ข้อมูลให้ตามนี้เลยนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับสายไฟสองเส้นตรงนี้นะครับสายสีเขียวนะครับมันก็คือสายกาวนะครับหรือว่าสายดินนั่นเองนะครับทุกท่านนะสายกาวสายดินนะส่วนสายสีขาวก็จะเป็นสายของวงจรชาร์จนะครับทุกท่านนะ ทีนี้ การที่เราจะวัดไฟชาร์จนะครับการที่เราจะวัดไฟชาร์จนะครับไฟชาร์จจะขึ้นมาที่ เอ ซี ห้าสิบโวลต์ที่ ห้าพัน รอบนะครับการวัดไฟนะครับมันจะวัดได้สองแบบวัดต่อแผ่นชาร์จกับไม่ต่อแผ่นชาร์จ ถ้าไม่ต่อแผ่นชาร์จนะครับถ้าไม่ต่อแผ่นชาร์จไฟจะขึ้นมาห้าสิบเลยนะครับห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะแต่ถ้าต่อแผ่นชาร์จจะถูกบล็อกไฟเหลืออยู่แค่ยี่สิบห้าโวลต์นะครับทุกท่านอันนี้เป็นข้อมูลเป็นเกร็ดความรู้ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้ารถรุ่นไหนนะถ้ารถรุ่นไหนมีสายสีเหลืองขึ้นมาด้วยนะครับสายสีเหลืองก็ขึ้นมาเหมือนกันห้าสิบโวลต์นะครับแต่ถ้าต่อแผ่นชาร์จปั๊บจะเหลืออยู่เต็มที่สิบห้าโวลต์นะครับทุกท่านนะอันนี้ให้เข้าใจตามนั้นแต่ในตระกูลเวฟหนึ่งสองห้าเวฟไอนะครับสายไฟ ชาร์จมันขึ้นเส้นเดียวนะครับมันขึ้นเส้นเดียวแล้ว มันเอาไฟจากที่ไหนไปเป็นไฟหน้าไฟแสงสว่างเพราะว่าตรงนี้มันจะมีสายสีขาวเส้นเดียวนะครับเป็นสายไฟชาร์จเดี๋ยวเราไปดูกันที่แผ่นชาร์จพี่น้องก็จะรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจกันนะครับ ครับทุกท่านเราก็มากันที่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นชาร์จนะครับ นี่หน้าตาของแผ่นชาร์จมันอยู่ม่องนี้แหละ อยู่ในหลืบตรงนี้แหละนะครับ สายไฟก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ขาวเขียวนะครับ มันขึ้นมาจากฟินคอยจากมัดไฟนะครับ เขียวเป็นกาว ขาวเป็นไฟชาร์จนะครับอ่าเวลาที่จะต่อเข้าตำแหน่งก็ต่อตามนี้นะครับทุกท่านนะอ่าอันนี้ซูมให้ดูเลยนะครับ ทีนี้นะครับสายไฟชาร์จขึ้นมานะครับ มาที่แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จจะแบ่งออกมาสายสีเหลืองนะครับ แผ่นชาร์จจะแบ่งออกมาสายสีเหลืองถ้าผมจำไม่ผิดเป็น เอ ซี นะครับ แบ่งไปที่ขั้วไฟหน้าประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โวลต์นะครับ แบ่งไปที่ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับสำหรับสายสีเหลืองนะครับ มันมาแบ่งอยู่ตรงนี้ไฟขึ้นมาเส้นเดียว ออกสีเหลืองไปใช้เป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับในส่วนสายสีแดงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาอย่าไปเข้าใจว่าเป็นสายไฟมาเลี้ยงแผ่นชาร์จนะ อ่า หน้าตรงจุดจุดนี้มีสายไฟเข้าเส้นเดียวนะครับ มีสายไฟเข้าเส้นเดียวก็คือเส้นสีขาวนอกนั้นออกหมดเลยนะครับ เหลืองออกไปไฟหน้านะครับ เหลืองออกไปไฟหน้าไฟท้ายไฟแสงสว่างนั่นเอง สายสีแดงเป็นสายไฟชาร์จไปที่แบตเตอรี่นะครับ เป็นสายไฟชาร์จไปที่แบตเตอรี่นะสำหรับสายสีแดง ส่วนนะครับ ไฟที่ออกจากแบตเตอรี่จะผ่านฟิวส์สิบ แอมป์ไปที่สวิตช์กุญแจไปใช้งานนะครับ อันนี้ให้เข้าใจตามนี้นะครับทุกท่านนะ นี่ก็คือวงจรนะครับของ อ่าระบบไฟชาร์จแล้วก็ไฟแสงสว่างของตระกูลเวฟนะครับอ่าเวฟหนึ่งสองห้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านก็คือ ใช้ไฟชาร์จขึ้นมาเส้นเดียวแล้วก็มาแบ่งออกอ่าไปไฟหน้าแล้วก็มาแปลงชาร์จนะครับเป็นสีแดงนะครับไปที่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะการที่เราจะวัดไฟนะครับ การที่เราจะวัดไฟชาร์จนะครับ คุณต้องรู้ค่าของแบตเตอรี่คุณก่อน ถ้าแบตเตอรี่มี สิบสอง โวลต์ไฟชาร์จจะมาแค่ สิบสาม โวลต์นะครับ ถ้าแบตเตอรี่มีไฟ สิบสาม โวลต์ไฟชาร์จจะมา สิบสี่ โวลต์นะครับ ไฟชาร์จจะมาเยอะกว่าไฟในแบตเตอรี่ หนึ่ง โวลต์เสมอนะครับ นั่นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าบางครั้งบางทีนะครับ แบตท่านก็มี แบตท่านก็ดีอยู่ แต่ว่า ไฟชาร์จมันออกมาจากตรงนี้มาน้อยนะครับ ก็ อาอาจจะสันนิษฐานได้ว่าแผ่นชาร์จมันเสียก็เป็นไปได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็การวัดค่าไฟด้วย ดูที่เรื่องของคุณภาพแล้วก็สภาพแบตเตอรี่ด้วยการที่ว่าไฟไม่ชาร์จไฟไม่ชาร์จ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่คุณเสีย ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่คุณเสีย แบตเตอรี่คุณอยู่ที่ สิบเอ็ด โวลต์ไฟชาร์จมันก็มาแค่ สิบสอง โวลต์คุณก็จะบอกว่าไฟไม่ชาร์จนะครับ อันนี้ให้เราไปดูเรื่องของแบตเตอรี่ด้วย ก็แล้วกันหรือบางครั้งบางทีคุณวัดไฟชาร์จก็จริงครับ ไฟชาร์จของคุณอาจจะปกติแต่ว่าไฟเบรกคุณค้างนะครับหรือว่าไฟเบรกกับไฟท้ายมันติดพร้อมกันมันแย่งกระแสมันดึงกระแสกันนะครับหรือว่าไฟหน้ามันติดทั้งขั้วไฟต่ำแล้วก็ขั้วไฟสูงพร้อมกันเนี่ยอันนี้มันก็ดึงกระแสเหมือนกันทำให้ไฟชาร์จมาที่แบตเตอรี่น้อยเช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะดังนั้นการที่ว่าไฟไม่ชาร์จนั้นท่านต้องเช็คจุดอื่นด้วยนะครับไฟหน้าไฟท้ายมันติดไฟเบรกมันค้างหรือเปล่าใส่หลอดไฟวัตต์เกินหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ต้องเช็คก่อนที่เราจะไปฟันธงว่าตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับในคลิปนี้ ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับจะกระทำการใดๆจะเปลี่ยนชิ้นส่วนใดๆนะครับในตัวรถเราก็ต้องทำการตรวจเช็คก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไปเห็นไฟไม่ชาร์จแล้วไปฟันธงมัดไฟเสียอ้าวแล้วคุณก็ไม่ได้วัดว่าไฟมันขึ้นมาปกติหรือเปล่า เอ ซี ห้าสิบโวลต์นะครับไฟมันมาถึงแผ่นชาร์จหรือเปล่าแล้วไฟออกจากแผ่นชาร์จมันหายกลางทางหรือเปล่าคุณก็ต้องทำการตรวจเช็คคำว่าไฟหายกลางทางก็คืออาจจะไฟเบรกค้างมันดึงไปกินก่อนที่จะเข้าแบต นะครับหรือว่า ไฟท้ายกับไฟเบรกนะครับ มันช็อตติดกันมันติดพร้อมกันสองขั้วไหมไฟหน้ามันติดพร้อมกันทั้งสองไส้หรือเปล่านะครับมันก็ดึงกระแสนะครับดังนั้นการที่เราจะฟันธงอะไรก็แล้วแต่ให้เช็คให้ละเอียดก่อนที่จะไปฟันธงนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ